สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพามาเรียนรู้วิธีการทาบกิ่งมะม่วง ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในการขยายพันธุ์ต้นไม้ โดยเฉพาะพันธุ์ที่ให้ผลผลิตดี รสชาติดี เช่นมะม่วงน้ำดอกไม้หรือเขียวเสวยนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักลุงสุเทพจันทร์พวง วิทยากรประจำแหล่งเรียนรู้บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ของกศน.อำเภอค่ายบางระจัน ผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านการใช้มีด ฟังไม่ผิดละค่ะ แต่เป็นการใช้มีดในการทาบกิ่งนะคะ
ผมนายสุเทพจันทวง บ้านเลขที่สี่ หมู่ที่ห้าตำบลหนองกระทุ่มอำเภอค่ายมรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้จะสาธิตวิธีทาบกิ่งมะม่วงนะครับ
ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
มีกรรไกร มีพลาสติก
มีผ้าเทปสำหรับพัน
สำหรับพัน แล้วก็มีลวดสำหรับไปพันกับตุ้ม แล้วก็มีพลาสติกถุงพลาสติกเพื่อใส่ตุ้มใส่ขุยมะพร้าวขนาดสี่คูณหกเป็นถุงเย็น
ถุง ขูดมะพร้าว
แล้วก็มีขุยมะพร้าวสำหรับวิธีการทำเราจะต้องทำตุ้มก่อน ก่อนทำตุ้มเนี่ยเราจะเราขุยมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องเอาน้ำใส่ ใส่เอาน้ำใส่ก่อน ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักไว้หนึ่งคืน แล้วเราก็บีบนะดูมะพร้าวถ้าอย่างเงี้ยไม่ให้น้ำไหลเยิ้มถ้าน้ำไหลเยิ้มเนี่ย มันแฉะไปรากจะไม่เดิน
ใช่
อ่ะ อ่ะลงใส่เลยอ่ะใส่ขุยมะพร้าวเราก็เอาขุยมะพร้าวนะที่เราหมักไว้คืนเนี่ยแล้วก็ใส่ใส่ไปในถุงอัดให้แน่น ถ้าหลวมไปรากอาจจะไม่เดิน
ใช่
เราก็ต้องอัดให้แน่น วิธีการทาบกิ่ง เราต้องเลือกกิ่งที่ยาวประมาณหนึ่งฟุต
เสร็จแล้วเราจะปาดกิ่ง
เสร็จแล้ว การปาดกิ่ง วิธีการปาดกิ่ง ปาดขึ้น
ปาดนิดเดียว นิดเดียว
ยาวประมาณหนึ่งนิ้ว เห็นไหม แล้วก็ปาดพันดีกิ่งพันดีเสร็จแล้วก็มาปาดต้นตอหรือตุ้มที่เราทำไว้
ต้นตอ มาปะ อ๋อเนี่ย เรารัดลวด
เราก็เอาตุ้มนะคะมัดกับกิ่งพันดี เสร็จแล้วก็เอาพลาสติก พัน บาดแผลเราชิดข้างในข้างหนึ่งมันจะได้ติดกันง่าย
มา
บาดแผลที่เราปาด ต้นตอกับกิ่งพันดีอ่ะเราก็ถ้ามันก็ไอ้กิ่งพันดียอดมันใหญ่บาดแผลใหญ่ไปเราก็
ให้ชิดได้
ชิดข้างใดข้างหนึ่ง
นั่น
เพื่อมันจะได้ติดง่ายขึ้น ไวขึ้น ทำเสร็จประมาณเดือนหนึ่งก็จะเริ่มออกราก
เราก็จะคว้านกิ่ง
เดี๋ยวเราเข้ากิ่งเดี๋ยวเราไปดูกิ่งที่ออกรากแล้วเราเราทาบกิ่งได้ประมาณสักเดือนกว่าๆรากก็จะออกเราสังเกตรากรากจะ ออกขาวเนี่ยเห็น ปลายรากเนี่ยจะออกขาวแสดงว่าตัดได้แล้วเราก่อนจะตัดประมาณสองอาทิตย์เราก็ทำการควั่นควั่นเลยลุงควั่นเตือนว่าเราจะตัดแล้ว ควั่นกิ่งไว้เตือน หลังจะเตือน ควั่นประมาณสองอาทิตย์เราก็ทำการตัดกิ่งที่เราจะตัดไปชำเนี่ยเราต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าดูรากอย่างเดียวรากจะต้องออกปลายจะต้องออกขาวๆแล้วก็ควั่นแล้วสองอาทิตย์พอควั่นในสองอาทิตย์แล้วใบเราจะต้องดูว่ายอดนั่นจะต้องใบแก่
ใช่
ถ้าใบอ่อนแล้วเราเอาไปชำเนี่ยมันจะเหี่ยว อุปกรณ์ก็มีถุงดำ
ถุงดำ
ขนาดสี่คูณเก้านิ้ว
หกสี่คน ใช่
แล้วก็มีขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนขี้เถ้าแกบอีกหนึ่งส่วนอ่ะเดี๋ยวให้ลุงสุเทพทำให้ดูเลยค่ะ
ผสมกันเลย
อ่ะผสมกัน
ส่งเสริมและพัฒนา กัลยาเกษตรก
อ่ะใส่
ตัก
ร
ตัก
อ่ะดิดิ
ขี้เถ้าดำกับ
ช่วยเหลือ
อ่ะ
ขุยมะพร้าวใส่ถุง
ครอบครัวองค์กร
ประมาณครึ่งถุง
ดังไม้หมอนรองรับรางรถไฟ
ประมาณครึ่งถุง
และกดให้แน่น
วิสา หกิจชุมชน เราสู้ทนไปยังเป้าหมาย
และหยิบกิ่งชำ
มุ่งผลิตแปรรูปจุดประกายให้เฉิดฉายทุกสิ่งหารายได้ด
นี่กิ่งชำที่เราแกะถุงพลาสติกแล้ว นะคะมาวางไว้ในถุงที่ เราจะชำ แล้วก็ใช้ไม้
ี เกษตรมา
ปักขนาบ
ปัก
แล้วเกษตรมาแล้วให้ความช่วยเหลือเกษ
กันล้ม แล้วก็เอา
ตรกรเกษตรมาแล้วเกษตรมาแล้วเมื่อไรขาดเหลือนึกถึงเกษตร
ส่วนผสมที่เราผสม มาใส่ให้เต็มถุง
ถ่ายทอดเทคโนโลยี
แล้วก็ใช้เชือก
ผูก
มัดผูกระหว่างต้นมะม่วงกับ
การเกษตร คอยอัปเดตให้ชาวเกษตรก
หลัก เสร็จแล้วนะคะ
ร ให้มั่นคงมีชีวิตไม่สั่นคลอน
ชำเสร็จแล้วก็ไปไว้ในที่ร่ม พักไว้ในที่ร่ม
รายได้แน่นอนทำตัวเองยั่งยืน
พอเสร็จแล้วก็วางไว้ในที่ร่มแล้วก็รดน้ำ
เกษตรจังหวัดอำเภอและตำบล
ลดโคนนะ ให้ท่วมเลย
รด
เกษตรทุกคนคอยช่วยเหลือไม่
โคน ให้ท่วมนะคะ
นั่นแหละพอเลยโจ
เคยลื มดัง
ที่สวนผมมีการจำหน่ายกิ่งพันธุ์ เช่นพันธุ์เบาใต้ กิ่งขนาดนี้กิ่งละร้อยนะครับ แล้วมีมหาชนกกิ่งขนาดเบาใต้เนี่ยผมก็ขายกิ่งละร้อย อย่างเขียวเสวยน้ำดอกไม้กิ่งไม่เกินสี่สิบบาทแก้วขมิ้นไม่เกินสี่สิบบาทมะนาวพันธุ์ดกพิเศษผมขายกิ่งละห้าสิบบาท สนใจติดต่อได้ที่สวนสุเทพพันไม้ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ อีกครั้งนะครับ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดหกห้า ห้าแปดสามสี่ครับ
เกษตรมาแล้วเกษตรมาแล้ว เราภูมิใจด้วยช่วยเหลือเกษตรกร เกษตรมาแล้ว เกษตรมาแล้ว พวกเราคือ นักส่งเสริมการเกษตร